นี่คือเกมเกมแรกครับ ที่ดึงผมเข้ามาสู่จักรวาล ATD แต่วันนี้เหลือแต่ผู้เล่นเก่าที่ยังคงวนเล่นเกมเกมนี้อยู่ มันไม่ mass อีกต่อไป ความสนุกในอดีตและความต้องการของผมในคลิปวันนี้ครับ ผมจะมาเล่าทุกเรื่องราวความต้องการที่มีต่อเกมเกมนี้ และผมก็คิดว่าผู้เล่นเก่าหลายคนก็อยากให้เกมเกมนี้มันกลับมาบูม community run อีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ผมแค่คาดหวังให้อย่างน้อยเนี่ยทางเกมผ่านมาเห็นความคิดเห็นเล็กๆ น้อยๆ ที่จะช่วยปรับปรุงเกมให้ดีขึ้นไปในทิศทางที่ผมคาดหวังแล้วกันนะครับ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ ZNOOZE ฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime World Tower Defense นั่นเองครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมเกมนี้นะครับ เกมเกมนี้เนี่ย ความสุดยอดของเรื่องความสวยงามเนี่ย ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งณตอนนี้เลย คือความสวยงามของ cosmetic อะถ้าคุณสังเกตว่าคุณแค่เข้ามาแล้วเดินไปตามแผนที่ต่างๆใน map เนี่ย คุณจะเห็นได้เลยว่า cosmetic มันสวยมากๆ ถ้าเทียบกับ Anime TD ในยุคปัจจุบันทุกคน คือความสวยงามอะดูดิ คือเขาใส่ใจเรื่องของความสวยงามไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดอะไรต่างๆ เกี่ยวกับ cosmetic ครับ คือสวยมากจริงๆ แต่ไอเดียในคลิปวันนี้เนี่ยมันมาจากอะไรทุกคน คือช่วงนี้เนี่ยผมเบื่อ TD หลาย ๆ เกมมาก ๆ เลยนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยฟุ้งซ่านคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อย แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยผมก็มีไอเดียขึ้นมาในหัว ปิ้ง แล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย เกมเกมนี้มันมี potential นะเขาว่า potential คือมันมีความเก่งความเจ๋งอะไรของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วในเกมเกมนี้ แต่ทำไมเขาไม่หยิบจุดแข็งมาใช้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดในอธิบายในแง่มุมของผมแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยเกมที่มันมีความสวยงามหรือแบบว่างาน art style เทพๆอย่างเงี้ยทำไมคนถึงเล่นเหลือแค่ 1.4 ทุกๆ อัปเดตคนก็จะกลับมาแค่ไม่เกิน 2-3,000 คนอยู่เท่านั้น ผมเลยไม่เข้าใจว่าทางเกมอ่ะเขาไม่ได้มีการวางแผนหรือว่าการทำอะไรเพิ่มเติมยังไงหรือเปล่า เพราะยิ่งมีการอัปเกรดเนี่ยจากผู้เล่นเก่าๆก็จะพูดเลยนะว่าเกมเนี่ยมันมีการสเกลความยาก การฟาร์มที่มันเหนื่อยขึ้น หรือความโหดในการเล่นเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วผู้เล่นใหม่ที่กลับเข้ามาเล่นเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงเกมเกมนี้ได้แบบจริงๆจังๆเลยครับทุกคน ผมแค่คิดว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยผู้ที่เขา leaderboard หรือคนที่เขาเล่นมานานๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมแค่มีความคิดว่ายังไงเขาก็อยากให้เกมเกมนี้มันบูมต่อไป ให้มีคนกลับเข้ามาเล่นอยู่เรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยทางเกมมันไปต่อไม่ไหวจริง ๆ มันไม่สามารถที่จะแบบขับเคลื่อนด้วยแรง passion ในการทำเกมต่อไปได้จริงๆเนี่ย สุดท้ายก็คือ การที่เกมมันเข้ามามีเรื่องของการที่มีเงินทำเกมต่อมีคุณภาพที่มันสูงขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะดีต่อผู้เล่นที่ทั้งเป็นผู้เล่นเก่าแล้วเป็นผู้เล่นใหม่เข้ามานะครับถูกไหมฮะโอเค ในวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะผมเบื่อ TD หลายๆเกมนะช่วงนี้เลยครับแล้วก็หลายๆคนบอกเลยนะ Roblox แล้วช่วงนี้เนี่ยมันน่าเบื่อจริงๆผมเลยมีไอเดียมาชวนเพื่อนๆคุยกับคลิปในวันนี้ครับณปัจจุบันเนี่ยถ้ามี TD สักเกมเนี่ยที่เขาทำเป็นอารมณ์แบบว่า TD Collector TD Collection อะไรเงี้ยในความหมายของผมคือถ้าแค่เข้ามาเล่นชิลๆสบายๆมีคอนเทนต์ยากนิดๆหน่อยๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันแทบจะเปิดรับผู้เล่นใหม่เข้ามาเล่นเนี่ยแล้วคุณได้ cosmetic ที่มันสวยงามขนาดนี้ครับเนี่ยคุณดูดิ cosmetic ที่คุณยืนอยู่เฉยๆใน map ก็เท่มากๆแล้วอะเนี่ย นี่คือ cosmetic ที่แบบเทพมากๆทุกคนคือคุณแค่ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยดูดิมันเท่มากเว้ยกับการที่แบบเราเนี่ยดูดิมีจักรยานอะไรห้อยหลังอะไรเงี้ยมันตลกมากเลยแต่มันก็เท่เหมือนกันครับคือการออกแบบ cosmetic ในเกมเกมนี้เนี่ยผมจะเรียกได้ว่ามันสวยงามมากน้อยแค่ไหนก็ให้ทุกคนดูเอาเองคนที่เล่นจะรู้อยู่แล้วครับว่าความเทพอะ ความสวยงามของการที่แบบมันคุ้มค่าจริงๆสำหรับการได้ unit ตัวหนึ่งมาในเกมเกมนี้นะแต่สาเหตุที่มันคนมันไม่เล่นแล้วมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆเพราะระบบ EVO ที่มันแบบมันเวอร์เกินเหตุครับคือการเก็บสะสมการฟาร์มที่มันแทบจะแบบเป็นบ้าเป็นหลังเลยแล้วก็ไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่เลยครับวันนี้ผมก็เลยจะมาชวนคุยที่ว่าถ้าเกมเกมนี้เนี่ยมันกลายเป็นเกม TD สะสมตัวละครล่ะมันไม่ได้เล่นยากอย่างที่ทุกคนคิดมันแค่เข้ามาแล้วคุณก็ได้ตัวละครที่มันมีความสวยงามเอาไปอวดเพื่อนๆยืนคุยกันในแมปยืนโชว์กันเก็บเข้าแบบคลังสะสมของคุณอะไรอย่างเงี้ยสุ่มมาไป EVO ไม่ได้ง่ายเล่นนิดๆหน่อยๆก็สามารถที่จะเก็บสะสมได้แล้วแล้วมีในส่วนของความยากของเกมเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดทั้งหมดในคลิปในวันนี้ให้ฟังในแง่มุมของผมแล้วกันนะครับนี่อันนี้ผมก็ชอบทุกคน cosmetic ที่แบบน่ารักมากเลยอ่ะคือมันเป็นออไม้อ่ะมันน่ารักมากเลยนะครับผมโอเคกลับเข้าเรื่องกันดีกว่าถ้าเกมเกมนี้มันกลายเป็น TD แนวสะสมล่ะ แล้วอย่างที่ผมบอกเลยครับทุกอย่างในเกมเกมนี้ในเรื่องของความสวยงามเนี่ยมันสวยจริงๆมันสวยตั้งแต่ unit เลยครับโมเดล unit สวยนะนี่คือจุดแข็งของเกมเกมนี้นะครับจุดแข็งของเกมเกมนี้เนี่ยโมเดลโหดมาก cosmetic blessing คุ้มจริงๆครับกับการที่คุณได้มาครอบครองนะคือเนี่ยคุณได้มาครอบครองคุณยืน act แบบในยืนหล่อๆเท่ๆในล็อบบี้เฉยๆมันก็ฟินแบบฟินมากๆแล้วเว้ยแล้วก็ เอฟเฟกต์แอนิเมชันสวยงามในเกมนะถ้าทุกคนแบบมีทั้งตัว buff ตัวตังตัวนู่นตัวนี้ลองไปดูเอฟเฟกต์แอนิเมชันในเกมจริงก็ได้เวลาเปิดเอฟเฟกต์มันสวยงามมากๆครับแต่มันน่าเสียดายจริงๆสำหรับจุดแข็งในเกมเกมนี้ที่เขาตั้งใจทำมากๆคนที่ตั้งใจทำ VFX มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับกลายเป็นว่าคนมันเล่นน้อยเล่นน้อยลงเรื่อยๆทุกคน คืองี้ครับ ผมขอเท้าความอดีตของผมก่อนแล้วกัน ที่ผมบอกว่าผมเข้ามาเล่นเกมเกมนี้ ในยุคที่ผมเล่นนะ มันเป็นยังไง คือตอนที่ผมเข้ามาเล่น AW หรือ Anime World เนี่ย ผมเล่นเป็นเกมแรกในหมวดของ Anime TD เลยนะ เมื่อก่อนเนี่ย อารมณ์ตอนเล่นบรรยากาศเนี่ย มันดีกว่าณปัจจุบันมากๆครับ เพราะว่าบรรยากาศในอดีตเนี่ย คอนเทนต์มันยังไม่เยอะมากครับ และตัวเกมอ่ะมันมีความ casual casual มันคือแบบว่าเข้าถึงน้องๆ หรือเข้าถึงคนที่เล่น TD ไม่เป็นได้ง่ายมากๆ ในยุคก่อน คือผมได้รับประสบการณ์ที่เกมมันเล่นง่ายมากครับ ตัว meta มีความหลากหลายมาก คือคุณสามารถที่จะใช้ตัวละครอะไรก็ได้ ท่องไปในโลก TD ที่มีแต่ความสนุกสนานนะ นี่คือตอนที่ผมเล่นเมื่อก่อนเลย ในตอนนั้นเนี่ย ความยากในความท้าทายเนี่ย มันจะไปกระจุกอยู่ที่ที่เดียวคือ มันจะไปกระจุกอยู่ที่แค่อีเวนต์ใหม่ครับ เพราะว่าอีเวนต์ใหม่มันมีตัวละครใหม่ ตัวละครลับใหม่ แล้วก็มีของ EVO rare อันใหม่ ซึ่งมันจะไปยากแค่ด่านด่านนั้นครับ ซึ่งมันก็ควรจะยาก เพราะมันเป็นอีเวนท์ที่คุณได้รับ cosmetic ที่มันเทพมากๆอ่ะ ที่มันสวยมากๆอ่ะทุกคน มันก็คุ้มค่าต่อการเล่นที่มันยากถูกไหมครับ แต่ตอนนั้นอ่ะมันมีแค่นั้นจริงๆครับ ส่วนอื่นอ่ะเล่นง่ายมาก เล่นสบายมาก เก็บสะสม เก็บของ EVO อะไรเงี้ย ง่ายสบายมากๆ แล้วความสุขของผมณตอนนั้นที่ผมเล่นนะ มันคือการที่ผมเนี่ยแค่เปิด unit ที่ผมสุ่มมาได้จากตู้ครับ คือเกมเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นตู้แบบนี้เลยใช่ไหม คือตู้แบบนี้ครับ ผมก็แค่อยากรู้ว่าผมได้ตัวไหนมาอะไรเงี้ย คือมันเป็นเกมที่มันไม่ได้ล็อกเป้าอะไรขนาดนั้น ผมก็สุ่มไปเรื่อย มีไซตามะในตู้ มีนู่นมีนี่อะไรเงี้ย ผมก็กดสุ่ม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 อะไรของผมไป พอมันได้ตัวละครที่ผมต้องการมา ผมก็แค่ ไปที่ unit แล้วผมก็ดูว่า unit ตัวนี้มัน EVO ยังไงนะ มันมีระบบ EVO หรือเปล่า มีระบบ cosmetic ใส่หรือเปล่า แค่นั้นเลยจริงๆครับ เกมณตอนนั้นความสุขของเกมก็คือการที่คุณได้ unit ใหม่มา แล้วคุณก็ไป EVO เพื่อได้ cosmetic สวยๆมาใส่ ได้ unit สวยๆที่ EVO มาแล้วแบบครอบครองแบบง่ายๆเลย นั่นคือความสุขของเกมเกมนี้ ซึ่งนั่นเป็นจุดแข็งที่สุดของเกมเกมเขาแล้วครับ ผมมองว่านั่นคือจุดเด่นของเกมเกมเขาแล้วก็คือเรื่องของการ EVO ตัวละครและเก็บสะสมเข้าคลัง มันมีแค่นั้นจริงๆ ซึ่งอย่างที่บอกครับ ถามว่าเฮ้ยถ้ามันมีแค่นั้น แล้ว TD ณปัจจุบันเกมอื่นไม่ว่าจะเป็น ALS AV ใช้ระบบนี้เนี่ย ผมบอกเลยนะ สู้ Anime World ไม่ได้จริงๆครับ คือ cosmetic มันสวยไม่เท่าจริงๆ คือ cosmetic ต่างๆในเกมนี้เนี่ย ผมยกให้มันสวย กว่า AA จะด้วยซ้ำอ่ะ นะครับ แต่กลายเป็นว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่หยิบจุดแข็งของเขามาใช้อะครับ เนี่ย คุณเคยเห็นทัตสึมากิแบบเป็นแบบนี้ไหม คือแค่ทัตสึมากิ map อื่นมันก็แค่แบบไปยืนแล้วก็แอนหลังมีแสงออกมา แต่นี่คือมีหินบินรอบตัวนะครับ อูซุยอ่ะ อูซุยหรืออูซุยเทนเกนเนี่ยทุกคน คือ cosmetic มันสวยมากๆครับ ดูดิ มันมีไอดอลการหายใจมีระเบิดพลุที่มันเป็นกิมมิคของอุซุยอ่ะ มันเทพจริงๆครับ แต่เขากลับผ่านเรื่องนี้ไป ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ทั้งที่แค่ขายจุดนี้เนี่ยทำให้ gameplay มันไม่ต้องไปเพิ่มระบบเยอะแยะ ไม่ต้องไปเพิ่มระบบ trade ไม่ต้องไปทำให้เกมมันสเกลความยากในทุกๆ patch ทุกๆ patch ณ TD ณปัจจุบันเนี่ยชอบทำอย่างหนึ่งเลยก็คือชอบทำ gameplay ให้มันหลากหลายเรื่อยๆ แต่เขาไม่รู้จักจุดแข็งของเกมเขาเองไงครับ ว่าเฮ้ยบางเกมอ่ะมันมีจุดแข็งที่ gameplay ไงคือ gameplay มันเทพ แต่เกมนี้เนี่ย ความเทพของมันคืออะไรอ่ะ คือความสวยงามเนี่ยแหละที่สามารถที่จะทำให้คุณดูดิเหมือนเกมณปัจจุบันในตลาดอ่ะไม่ว่าจะเป็น Grow a Garden Steal a Brainrot หรืออะไรเงี้ย gimmick gameplay มันเข้าใจง่ายๆเลยครับ แต่เกมคนเล่นเยอะมากเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นแค่การเก็บสะสมการที่คุณเล่นไปเรื่อยๆแล้วคุณก็ได้รับเสพประสบความสำเร็จ เสพกับการที่เงินเยอะขึ้นเรื่อยๆ เกม AFK นะปัจจุบันเกม RNG นะปัจจุบันเนี่ยมันโตขึ้นเรื่อยๆครับเกมปลูกผักอะ Grow a Garden อะแค่ปลูกผักเฉยๆอะแล้วคุณก็ทำฟาร์มปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์ทำความสามารถนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเกมมันก็สเกลความใหญ่โตขึ้นไปได้เรื่อยๆกับระบบเกมที่มันแค่นิดเดียวอะครับแล้วผมก็เลยงงว่าทำไม AW เขาไม่เอาตรงนี้มาทำเขาไปทำระบบเกมให้มันยากขึ้นเรื่อยๆเล่นยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆทุก patch scale ความยากของการฟาร์มสเกลความยากของการเล่นไปเรื่อยๆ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 โดยไม่มี โอกาสในการลดหลั่นให้ผู้เล่นใหม่เข้ามาเสพบรรยากาศเลยทั้งที่ผู้เล่นใหม่ก็ควรจะได้รับ cosmetic blessing ที่มันสวยๆแบบนี้กลับกลายเป็นว่าเขากลับสเกลให้แต่ผู้เล่นเก่าที่ยังอยู่อยู่ซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่าผู้เล่นเก่าอ่ะเขาคงอยากให้ผู้เล่นใหม่เข้ามาเล่นเยอะๆครับคือมันไม่อยากให้เกมมันตายหรอกเข้าใจไหมแล้วพอสุดท้ายคือกลายเป็นว่าเขาไม่รู้จุดแข็งของเขาอะว่าจุดแข็งของเขาคือความสวยงามในการแบบเนี่ยแค่มายืนเสพยืนคุยกันเงี้ยทุกคน แค่คุณได้แบบที่ผมบอกไปเลยอะได้ความสวยงามของ cosmetic สักตัวหนึ่งแล้วได้ตัวละครอวยมาเก็บไว้ในคลังอะ เกมนี้แม่งคือแบบ สุดยอดแล้วอะแต่เขาไม่ทำระบบ Index ซะด้วยซ้ำ เขาไม่ทำระบบที่มันจะทำให้ตัวเกมอะ มันสามารถที่จะเสพบรรยากาศของจุดแข็งของเขาได้อะ แถมเขายังแบบเหมือนมีการแบบให้ผู้เล่นจะต้องไปเล่นอีเวนต์ใหม่ที่มันมีความยากในการสเกลอะในการสเกลที่ผมบอกคือมันยากแบบไหนรู้ไหมมันไม่ได้ยากแบบสมมุติว่ามันมี patch 1 patch 2 patch 3ใช่ไหมครับ patch 1มาเนี่ยความยากของด่านเนี่ย อยู่ที่ ความยากระดับ5ระดับ6พอมันขึ้นไป patch 2เนี่ยเกมเนี่ยมัน scaling ก็คือด่านแรกๆอ่ะก็ยากระดับ5เหมือนเดิมแต่ด่านใหม่อ่ะขึ้นมาระดับ7พอมาที่ patch 3เนี่ยความยากในการฟาร์มความยากอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นมาระดับ8แต่ด่านปกติก็ยัง5เหมือนเดิมมันไม่มีการลดหลั่นหรือทำให้สเกลความยาก มันปรับน้อยลงอะครับ เข้าใจไหมฮะ คือยิ่งอัพยิ่งอัพเนี่ยความยากในความเหนื่อยในการเล่นอ่ะมันสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ mechanic มันสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยการที่ใช้สมองคิดเยอะมากๆ ใช้ทีมในการจัดโหดมากๆ ฟาร์มแล้วฟาร์มซ้ำฟาร์มจนเหนื่อย เนี่ยมันทำแบบเนี้ย มันเลยทำให้กลายเป็นว่าคนที่ผมกล้าพูดเลย คนที่เล่นณปัจจุบันที่เป็นคนที่เล่น end game อ่ะก็เลิกไปหลายคนแล้วเพราะทนไม่ไหวกับความเหนื่อยตรงนี้ ความโหดร้ายตรงนี้ที่มันสเกลเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างที่ผมบอกเลยเกมมันแค่แบบปรับนิดเดียวครับ คือทำให้ทุกอย่างมันง่ายลง แล้วก็ปรับความยากเนี่ยให้มันพอเข้าใจได้ คือมันแบ่งพื้นที่อะครับ แบ่งพื้นที่ให้ความ casual ในเกมนี้มันสูงขึ้น แล้วก็แบ่งพื้นที่ให้ความท้าทายในเกมนี้มันยังมีอยู่สำหรับผู้เล่นที่รักในเกมนี้ ชอบในเกมนี้ ใช่ไหมฮะ ผมว่าแค่นั้นแหละ จริง ๆ ระบบ trade ระบบอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นสำหรับเกมเกมนี้ด้วยซ้ำอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเพิ่มมาทำไม ในเมื่อตอนที่ผมเล่นในอดีตอ่ะผมก็ไม่เคยที่จะใช้ระบบ trade มาก่อน ซึ่งกลายเป็นว่าผู้เล่นก็ต้องใช้สมองเยอะขึ้น วางแผนเยอะขึ้น มีการฟาร์มนู่นนี่นั่นเยอะขึ้น ผมก็เลยมองว่ามันเสียดายจริงๆครับสำหรับเกมที่น่าสนใจขนาดนี้ครับ เออ เพราะตอนที่ผมเล่นผมบอกเลยนะ ผมเล่นแบบถอดสมองแล้วก็สนุกกับเพื่อนๆ ตอนที่เล่นเกมมากๆ ตอนนั้นผมเล่นกับเพื่อน 3 คนครับ ผมแข่งกันอะไรรู้ป่ะ ผมแข่งกันแค่ EVO ตัวละครแล้วก็เอามาโชว์กันว่า เฮ้ย อ่ะ ตอนนั้นผมบอก เอ้ย คาเนกิ ผมเห็นคาเนกิในยุคตอนนั้นอ่ะ ผมบอก อันนั้นผมไป EVO คาเนกิแล้วกัน เพื่อนผมบอก เฮ้ย อยาก EVO ลูฟี่ว่ะ อยากเห็นว่า cosmetic มันเป็นยังไง ผมบอก เออ นั้นไป EVO ลูฟี่สิ เพื่อนที่ผมชอบแนวแบบสาย dark สายเท่อย่างเงี้ย ไป EVO กัตอะไรเงี้ย เออ ไป EVO กัตดีกว่าว่ะ เออ กัตผมโคตรชอบเลยเท่มากเลยครับพี่ เขาก็แยกไป EVO ของใครของมัน แล้วก็มายืนอวด cosmetic นะ นั่นคือความสุขของเกมเกมนี้แค่นั้นเลยครับ แต่ความเหนื่อยของการฟาร์มหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแค่ตอนไปฟาร์ม damage นู่นนี่นั่นณตอนนั้นที่ผมเล่นนะ มันมีแค่นั้นจริง ๆ ซึ่งมันก็อาจจะต้องมีในช่วงของการ take time อยู่ใน map บ้าง เหมือนพวกเกม AFK อะไรต่างๆนะครับ มันก็ควรจะมีเล็กๆน้อยๆอ่ะ แต่เกมเกมนี้มันไม่มีในส่วนนั้นแล้วครับ มันคือความจริงจังที่ต้องจริงจังเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วถามว่าให้มันเห็นได้ยังไงหมายถึงว่าคุณเห็นได้ยังไงว่าเกมเกมนี้มันไม่ได้เป็นแบบที่ผมพูด หรือว่ามันเป็นแบบที่ผมพูดอ่ะก็คือสาเหตุคือเกมมันคนเล่นน้อยลงทุกครั้งครับ ไม่ว่าจะอัปเดตกี่อัปเดต ไม่ว่าคุณจะยัดการอัปเดตมาเยอะมากน้อยแค่ไหน แต่เขาก็ยังทำรูปแบบเดิมๆครับ เพราะเกมมันไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นเลย แถม ตัวเกมก็อย่างที่บอกสเกลความยากใส่ระบบที่ยากจะเข้าใจ แล้วก็การจัดทีมอะไรไม่รู้ที่แบบจริงๆ แค่เล่นเรื่องธาตุมันก็จบแล้วครับ ชนะทางแพ้ทางอ่ะธาตุไหน nature light ธาตุไม่แพ้ทางอะไรเงี้ย แค่เล่นแค่นี้ก็พอแล้ว เขาก็ไปใส่ระบบอะไรที่มันแบบเข้าใจยากเข้ามาอีกเรื่องของ passive อะไรเงี้ยแม่งงงแบบงงเป็นไก่ตาแตกทั้งที่เมื่อก่อนผมก็เล่นได้ เพราะไม่ได้จัดตามใส่ไม่ได้จัดตามแบบไอ้ category อะไรของเขาอะผมก็เล่นได้ แต่ตอนนั้นณปัจจุบันมันเริ่มมีการ fix เริ่มบังคับให้ผู้เล่นนู่นนี่นั่นได้ สรุปง่ายๆนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ผมรักเกมเกมนี้ครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าเกมเกมนี้มันมีข้อดีที่ผมพูดไปทั้งหมดแล้วในคลิปคลิปนี้ คือ ทุกคนลองเข้ามาดูเลยก็ได้สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นครับ ลองแวะเข้ามาดูเพื่อนๆที่เขายืนอยู่ในล็อบบี้อะว่าความสวยงามของ cosmetic มันมากน้อยแค่ไหน หรือ มันมี unit ที่คุณชอบไหม ผมว่ามันมีอยู่แล้วครับ เกมมันเปิดมานานมากๆ ตัวละคร unit มันเยอะมากๆ unit เก่าๆ ก็ cosmetic สวยเหมือนกัน ผมพูดรับประกันในเรื่องนี้เลย แต่อย่างที่ผมบอกไปครับ ผมมองว่า ในอดีตมันเคยลงตัวมากกว่านี้ ทั้งที่ตอนนั้นระบบเกมมันก็ไม่ได้มีเยอะครับ ตอนนั้นที่ผมเล่นอะระบบเกมมันไม่ได้แบบล็อบบี้อะไรอย่างนี้จะด้วยซ้ำอะมันก็มีแค่ story มีแค่ summon มีMiracle ไม่กี่ตัว Abyss Dungeon อะไรเงี้ยก็ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำครับ Secret Dimension Weekly Challenge อะไรเงี้ยไม่มีเลยด้วยซ้ำตอนที่ผมเล่นมันมีแค่ Story Mode Event Stage Resource Mode อะไรเงี้ยแล้วก็ Raid Mode Legend Stage อะไรเงี้ยมีแค่นี้จริงๆครับ แล้วด่านมันน้อยมากๆนะ แล้วผมเล่น Enjoy สุดๆ ไปเลยครับ เพราะว่าแม่งโคตรสนุกเลยนะตอนนั้นเนี่ย ถามว่า คุณลองดูเกมอย่าง ที่มันตีตลาดในปัจจุบันน่ะผู้เล่นที่เขาเล่นน่ะอย่าลืมนะครับว่า Roblox สุดท้ายมันก็มีขับเคลื่อนด้วยพลังของผู้เล่นส่วนหนึ่ง แล้วก็พลังของน้องๆส่วนหนึ่งด้วย คือการที่น้องๆเข้ามาเล่นเกมเกมนี้อย่างเช่นที่ผมบอกอะไอ้ Grow a Garden Steal a Brainrot หรือเกมพวกนั้นอะที่มันเป็นเขารู้ target กับตลาดการทำเกมแล้วอะมันแค่ ทำเกมออกแบบมาเข้าใจระบบเข้าใจง่ายๆ casual casual แล้วก็ให้ผู้เล่นเนี่ยได้อยู่กับเกมนานด้วยการที่ได้รับประสบการณ์ในเกมที่ก็แค่ทำแค่นี้ แล้วเราก็ค่อยๆเจริญเติบโตไปด้วยกัน ซึ่ง TD ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ผมแค่พูดว่าณปัจจุบัน TD ก็แข่งกันทำแค่ระบบ gameplay ครับ ให้มันมีความยากขึ้นเรื่อยๆ ยากขึ้นเรื่อยๆ มันแทบจะไม่มีการลดทอนหรือการ nerf อะไรหลาย ๆ อย่าง ที่มันแบบให้มันแบบเข้าใจได้ง่ายขึ้น ให้มันแบบเล่นถอดสมองได้บ้างอะไรเงี้ย มันแทบจะไม่มีเลย ไม่ว่ากี่ map กี่ map ก็พยายามที่จะแข่งขันกันการ scaling ความยากขึ้นไปเรื่อยๆ หรือความท้าทายที่แปลกใหม่อยู่อย่างเงี้ย ผมว่าจริง ๆ มัน back to basic ได้นะ กลับมาเล่นเหมือนยุคที่เล่นTD เมื่อก่อนที่ TD มันเปิดมาแรก ๆ แล้วทุกคนก็ สนุกกับความง่ายของมัน enjoy กับพวกอะไรเล็กๆน้อยๆมันสามารถที่จะย้อนกลับไปแบบนั้นได้นะครับผมก็อย่างที่บอกเลยครับมันก็จะประมาณนี้เลยครับซึ่งณตอนนี้เกมมันก็จะเหลือแค่ผู้เล่นที่ แบบยังโอเคกับความ hardcore ตรงนี้ยังโอเคกับความยากตรงนี้แล้วก็ไม่อยากที่จะแบบ ออกจากเกมเกมนี้เนี่ย จริงๆก็คลิปในวันนี้ครับผมแค่มาพูดเพราะว่าผมอยากให้เกมเกมนี้เนี่ยกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งอยากให้คนกลับเข้ามาเล่นเยอะๆทั้งที่ตัวผมก็ไม่ได้เล่นแล้วนะเพราะผมก็รอการเปลี่ยนแปลงของเกมเกมนี้อยู่เพราะส่วนใหญ่คนแค่ต้องการ achieve อะไรเล็กๆน้อยๆในการเล่นเกมที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขกับการเล่นเกมครับเขาไม่ได้ต้องการความยากหรือความเหนื่อยอะไรมากมายขนาดนั้นผมว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นแบบนั้นแต่ก็ บอกไว้ก่อนนะครับว่ามีผู้เล่นที่ชอบ gameplay เหนื่อยๆเหมือนกันแต่ผมก็กล้ารับประกันเลยว่า ผู้เล่นที่เจออะไรหนักๆเหนื่อยๆตลอดเขาก็ต้องการพักผ่อนเหมือนกันผมมองว่ามันก็มีทั้งสองด้านแหละครับนะครับ คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับความคิดเห็นก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างน้อย หรือแบบไปสร้างความเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าแต่แค่อย่างที่บอกไปเลยครับผมรู้สึกว่าเกมเกมนี้มันมี potential จริงๆมันแค่ต้องการปรับนิดๆหน่อยๆแค่ต้องการแก้ไขมันไม่ได้ต้องการความยากที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นแต่ตัวเกมยังคงต้องมีความยากอยู่เล็กๆน้อยๆในเกมนะเพื่อจะเป็น รางวัลของผู้เล่นที่พยายามแต่มันก็ควรจะได้รับอะไรง่ายๆกับผู้เล่นที่เข้ามาแล้วก็เสพบรรยากาศของเกมโดยที่ไม่ต้องการความยากอะไรมากมายขนาดนั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ย จะทำให้อย่างน้อยอะคือผมอยากจะส่งคลิปนี้เนี่ยไปให้ถึงแบบทีมงานของ AW อะเพราะว่า ผมอยากเห็นเกมเกมนี้กลับมามีคนเล่นเยอะจริงๆครับสักหลักหมื่นอะไรเงี้ยมันก็ดีแล้วอะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าวันนี้ไปแล้วแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย